สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกแล้วครับผม ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โห มีทั้งของแท้จากญี่ปุ่นของแท้จากอเมริกา แล้วก็ของก๊อปจากจีน แบบว่าทั้งแท้ทั้งก๊อปดูกันได้หมดเลยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นของหลายๆลายนะครับ ตัวเดียวแต่ว่าเขาอยู่หลายภาคนะครับ ทั้ง Beast Wars Metal นะครับ ทั้ง Car Robots ไอ้ Car Robots นี่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกสัตว์เลยนะครับผม แต่ว่าก็มีสัตว์แปลงร่างด้วยนะครับผมนะฮะ มันก็แปลกดีนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมของเล่นแปลกๆกันนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผม แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมนะครับผมนะถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับผมนะหรือว่าของเล่นที่นำมารีวิวเนี่ยโอ้ไม่ถูกใจท่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์แปลงร่างนะครับผมจากพวกภาค Beast Wars นะครับผมไม่ใช่พวกรถยนต์ไม่ได้พวกหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยบางท่านอาจจะชอบดูพวกรถยนต์หุ่นยนต์นะครับผมนะถึงว่าท่านไม่ชอบใจนะครับของเล่นไม่ถูกใจผมรีวิวผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะฮะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งเนี้ย Transformer Beast Wars Transformer Car Robots แล้วก็ Transformer อะไรแปลกๆจากจีน โอ้โห เป็นหุ่นก็แปลกๆแล้วครับผมสไตล์โอ้โหสกังครับตัวสกังเหม็นเหม็นเหม็นนะครับผมที่ก็มีแก๊สพิษก็เรียกว่าสกังนะครับผมอ่ะมาดูตัวแรกก่อนดีกว่าครับผม อันนี้จะเป็นงานของแท้จากญี่ปุ่นนะครับผม จากเรื่องเออ Car Robots นะครับผมเขาเกิดว่าพวก Car Robots ของญี่ปุ่นนะครับที่จะบอกนะครับก็จะมีรหัสนะครับผมเนี่ย ดี ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เองนะครับผมเนี่ยอันนี้ตัวนี้นะครับผมถ้าท่านใดอยากจะดูเรื่องราวหรือรายละเอียดของตัวนี้ฮะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมนะพร้อมทั้งมีราคาขายใน eBay ตอนปัจจุบันด้วยนะครับผมเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมของแท้นะครับด้านหน้าปกเขาก็จะมีการ์ดหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มีแบบนี้สวยมากครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแพ็คมันเนี้ยอันนี้ผมแกะเล่นแล้วนะครับแกะออกมาแล้วแพ็คก็จะเสียก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าทำเออคู่มือหรือโบชัวหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้ดูด้านหลังแพ็คกันครับผมด้านหลังแพ็คก็การแปลงร่างเขาก็จะไม่ซับซ้อนยุ่งยากครับเนี่ยจากตัวสกังแป๊บแล้วก็กลายเป็นหุ่นฮะหุ่นแบบนี้หุ่นตัวนี้ก็ชื่อ GAS SKUNK นะครับในภาคของเอ่อ Transformer Car Robots นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดในภาค Beast Wars Transmetals เขาก็มีชื่ออีกแบบนึงครับตัวนี้ก็เห็นไหมฮะหน้าตาเองเนี่ยโอ้โหเป็น Car Robot ก็เป็นรถคล้ายๆรถดับเพลิงนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นรถหมดเลยนะฮะเป็นรถหมดเลยก็นะฮะเป็นรถหมดเลยนะฮะรถยนต์รถเก๋งอะไรเงี้ยครับแต่อันเนี้ยกลายเป็นเอ่อรูปของสัตว์แปลงร่างนะครับผมนี่อันนี้สีม่วงๆแน่นอนนะครับเขาก็จะอยู่ฝ่ายพีเดคอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นหัวหน้า หัวหน้าเมกาตอนนั่นเองเนี่ยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นลูกน้องนะครับผมนี่อันนี้ก็มีสองตัวนะครับตัวนี้เป็น GAS SKUNK นะครับจากเรื่อง Car Robots นะครับผมอ่าอันนี้ก็แค่นี้เองแล้วนั่นก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแค่นี้เองนะครับก็อ่านไม่ออกนะครับผมตรงนี้ก็ไม่บอกปีที่ผลิตแต่คงอยู่ข้างในนะครับผมปีที่ผลิตก็อยู่ตรงไหนไม่รู้หาหาไม่เจอนะครับผมเนี่ยฮะมีแค่นี้เองตรงนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการแปลงร่างสองดาวง่ายมากเลยนะครับผมนี่ตรงนี้มีรูปมีหางเป็นอาวุธได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะแต่นี้มาดูของจีนกันบ้างโอ้โหของจีนนี่สุดยอดเลยครับสีสันแสบตาเลยครับผมตรงนี้ก็เป็นสีบอลสีส้มเนี้ยมีหน้ากากให้ด้วยเพราะว่าของจีนนี่แปลกครับผมที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมชอบแบบแปลกนะครับผมก็จะมีเอ่อ Five Fish Warrior ก็แบบคล้ายๆแบบว่ามาสามารถที่จะรวมร่างกันได้นะครับผมตอนนี้เขียนว่า high speed นะครับเอ่อ Mechanical นะครับ Beach นะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เองนะฮะเอ่อนี่เขียนว่า Modern and อะไรเนี่ยฮะ Engine Inflation นะดูด้านหลังแพ็คคอม New Game นะ นี่รวมร่างได้ด้วยโอ้โหสุดยอดเออรู้สึกว่าผมจะมีแค่สองตัวมีตัวนี้ครับเป็นรูปม้ากับตัวนี้ครับเออ GAS SKUNK นี่ผมจำได้ว่าคงมีสมาชิกท่านใดท่านหนึ่งให้ผมมาฟรีๆนะครับอาจจะเป็นท่านราชันใจดาภาเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็ห้าตัวมารวมร่างกันได้ครับตัวนี้ผมหาไม่เจอไม่มีไม่มีขายครับผมหายากครับผม แกสกังก็แปลงร่างเป็นมือนะฮะตัวนี้นี่ไงครับหน้าหน้ากากตรงนี้นะครับผมก็เขาจะแถมมาที่ตัวนี้นะฮะฮะหน้ากากเหมือนกับพวกเออไบโอนิเคิลเลยครับผมมีมีหน้ากากด้วยฮะเนี่ยของจีนเขาก็จะแปลกๆครับ จับเอามาเล่นรวมร่างกันอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าจะรวมร่างได้จริงไม่จริงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คงราคาก็ประมาณไม่ถึงหลักร้อยนะครับผมนี่แบบนี้นะต่อไปมาดูของแท้อีกตัวนะครับผมอันนี้เป็นภาคของ Transformer บีสต์วอร์ นะครับ Transmetals ทู นะครับผมตัวเนี้ยเขาจะออกมาก่อนนะครับผมส่วนตัว Car Robots เนี่ยเขาก็จะมาเขาเรียกว่าเออมารีใหม่นะครับผมก็จะมามาทำใหม่ตัวใหม่ตัวเขาก็จะเออแตกต่างกันตรงที่สีเท่านั้นเองครับนอกนั้นนะครับสังเกตได้ว่าที่หางตรงนี้จะเป็นสีทองทองนะครับผม Transformer บีสต์วอร์ Transmetals นะครับผมส่วนตัวของเออ เอ่อหุ่นของเออ Car Robots นะครับผม GAS SKUNK ตัวนี้เขาจะเป็นสีเงินเงินนะครับผมหางเป็นสีเงินเงินเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับผมเป็นสีทองทองนะมาเนี่ยต่างกันแค่นั้นนอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับผมอันนี้จาก Transformer บีสต์วอร์ เนี่ยเขาจะชื่อว่าเอ่อ เอ่อ STINGBOMB STINGBOMB ก็เป็นคล้ายๆแบบว่าลูกระเบิดระเบิดที่มีกลิ่นกลิ่นเหม็นนั่นเองฮะแต่ STINGBOMB ก็เป็นลูกระเบิดที่มีกลิ่นเหม็นนะครับตรงนี้เขียนว่าสกังนะครับผมอันนี้จะเป็นฝ่ายพระเอกนะครับผมนี่ครับแม็กซิมอลนะครับแม็กซิมอลนะครับผมฝ่ายพระเอกแต่ว่าพอเป็นของญี่ปุ่นแล้วกลับกลายเป็นฝ่ายผู้ร้ายนะเนี่ยเออแปลกไหมครับผมเนี่ยเนี่ยกลายเป็นพีเดคอนนะหรือว่าไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเขาอาจจะเรียกว่าเออเดสตอนก็ได้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยพีเดคอน ตัวนี้เป็นเอ่อแม็กซิมอลเป็นฝ่ายพระเอกนะโอ้ก็แปลกดีครับผมนะฮะเนี่ยของเล่นแปลกๆอันนี้ของ Hasbro นะครับผมด้านหลังแพ็คเขาก็จะเอ่อมีตัวหุ่นที่จาก Transformer Transmetals ทู ฮะสวยมากมากเลยครับผมนะมีหลายตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วตัวนี้ไม่ได้รีวิวนี้ไม่ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับผมหาดูกันนะครับผมตัวนี้รู้สึกจะรีวิวไปแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมอ่านี่นี่จะเป็นแบบนี้เองครับนี่นี่เป็นการ์ดค่ะพลังนี่การแปลงร่างนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกขั้นตอนจบเรียบร้อยง่ายมากครับก็แปลงร่างไม่ยากนะครับผมแค่พับหัวพับหางเองนะครับนี่ถ้าเกิดเป็นของ Hasbro นะครับผลิตเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมผมว่าเอ่อตัวเนี้ยเอ่อเจ้านี่ตัวนี้นะครับผมมันก็รู้สึกว่าผมก็ดูในข้อมูลนะครับผลิตเมื่อปี สองพัน นะครับผมเนี่ย สองพัน นะอ่าแต่ไม่รู้ว่านี่เป็น หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้ไงนะครับผมนี่ฟอร์มทาการะนะครับผมแค่นี้เองนะฮะมีแค่นี้ครับเป็นการ์ดโอเคเรียบร้อยการ์ดก็อยู่ตรงนี้เป็นค่าพลังก็มีเรื่องราวของ STINGBOMB ก็เป็นลูกระเบิดที่มีกลิ่นเหม็นนะโอ้โหนะครับผมอ่าหรือระเบิดเหม็นนั่นเองโอเคนี่ฝ่ายผู้ร้ายกับฝ่ายพระเอกนะครับผมเดี๋ยวผมแกะฝ่ายผู้ร้ายให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปก่อนนั่นก็ดูพระเอกไปแล้วนะครับผมอ่ะเพราะว่าตัวนี้ก็เคยแกะเล่นแล้วนะครับผมก็มาดูเป็นแบบไหนยังไงนะครับก็เล่นเล่นดูนะครับผมอืม เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ออกมาให้ดูนะครับสีออกเงินเงินนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะแตกต่างกันแล้วครับผมเนี่ยระหว่างตัวนี้นะครับผมหางจะสีทองทองนะครับผมตัวนี้หางเขาก็จะมีสีสันหน่อยก็เป็นสีเงินเงินสีแดงสีเทาแต่ว่าช่วงตัวเนี่ยเป็นสีดำสีเอ่อตัวนี้ก็มีสีบอลออกของญี่ปุ่นนี่เขาจะทำสีดีนะครับผมมันเป็นสีบอลบอลแต่ว่าของเอ่อทางที่อเมริกานะครับเขาก็จะทำเป็นสีขาวๆนะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆเลยครับผมชัดๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคนะฮะดูใกล้ๆนะครับผมให้ดูความแตกต่างนะครับผมนะฮะตัวนี้ตรงนี้จะเป็นสีบอลบอลส่วนตัวเอ่อเจ้า STINGBOMB ของ Transformer Metal ทู นี่เป็นสีขาวนะตัวนี้เป็นสีบอลบอลนะครับตรงนี้เป็นโครเมียมนะสีโครเมียมสีเงินนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยนะสีทองทองแล้วก็เป็นหลังสีขาวก็แตกต่างกันแค่นี้เองครับผมนอกนั้นตาเหมือนกันนะครับอ่ะดูขนาดกันนิดครับผมขนาดเท่ากันหมดนะครับผมขนาดนี่เขาก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อสิบสองเซนนะครับผมอยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนนะแต่หางนี่สามารถที่จะพับได้งอได้นะครับผมเนี่ยหางเขาก็จะเป็นบอลจอยนะครับหมุนได้หมดหมุนได้รอบนะครับผมหมุนได้รอบนะครับก็จะไปเรื่อยๆนะฮะหมุนไปเรื่อยหมุนเอานะครับผมขานี่ก็เหมือนกันนี่เป็นบอลจอยหมดนะครับผมเออตรงนี้นะก็จะมีปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเนี่ยเป็น เอ่อ Predacon นะครับโลโก้นะครับสีม่วงๆนะครับผมนี่สวยมากเลยครับเป็นเขาเรียกว่าคริสตัล spark crystal นะครับผม ส่วนตัวเนี้ยแน่นอนนะครับถ้าเปิดมาก็จะเป็นแม็กซิมอลฮะฝ่ายพระเอกกับฝ่ายผู้ร้ายตัวเดียวกันเป๊ะเลยฮะของเล่นแปลกนะครับผมนี่ก็จัดท่าทางได้แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมก็ธรรมดาครับก็จัดท่านั่งแบบนี้ก็ได้นะฮะ แปลกนะปุ๊บนี่ก็แขนขาก็ดัดเอา อ่ะก็จะเป็นสกังนั่นเองนะครับตัวสกังแบบนี้จัดแบบนี้ก็ได้นะครับผมขาก็เลื่อนไปแล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมตรงนี้ก็พับได้นะครับพับได้ขาหลังนี้พับได้ ก็พับมาจัดมานะครับนะฮะ แบบแบบนี้เองนะครับผม ส่วนสกังจีนนี่โอ้โห คง คงจะถูกตัดลูกเล่นหมดเรียบร้อยแล้วครับผมก็ชอบเจ็ดแบบแผนอย่างนี้มากกว่าครับคงไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเพราะดูช่วงข้อต่อขานี่ครับเพราะไม่มีไม่มีมันมันจะแข็งแข็งตันตันมีแต่ขาหลังเนี่ยอาจจะพับได้นะครับผมตรงนี้จะพับได้นะฮะอันนี้ก็ไม่มีสีไม่มีสันอะไรเลยแต่ว่าเล่นรวมร่างได้ก็แปลกตรงเล่นรวมร่างนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาแปลงร่างเล่นกันดีกว่าครับอ่าผมว่าเอาตัวเดียวก็โอเคแล้วครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลยแตกต่างที่สีนะครับผมอ่าแปลงร่างให้ดูนะครับผม transform ตึ๊บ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 วิ่งกัน โอ้ปุ๊บเนี่ย transform ง่ายมากครับผมปุ๊บเนี่ยฮะก็ยืดตัวนี้ออกแป๊บแป๊บกลางขาออกโอ้โหด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็เราก็เอาแค่เอาหัวลงตรงนี้ครับพับหัวปุ๊บเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วนี้ก็เอาหัวตัวนี้ขึ้นแบบนี่เปิดตรงนี้ออกแค่นี้เองครับผมนะแล้วก็เอาหัวใส่เข้าไปให้เราปุ๊บพับปุ๊บนี่แล้วก็ปิดปิดตรงนี้ปุ๊บนะส่วนตรงนี้นะครับก็พับปิดลงไปปุ๊บนะฮะแล้วก็หมุนหัวตึ๊ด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 นี่ นี่คราวก่อนดูเออเป็นคล้ายๆสไตล์คาวบอยนะครับผมคราวนี้มาดูสไตล์แบบคล้ายๆผมว่าเป็นคล้ายๆพวกกังฟูฮะกังฟู fighting อย่างเงี้ยครับผมเนี่ยดัดแขนดัดปุ๊บลงก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นสไตล์คล้ายๆกังฟูพวกแมนจูเลียมีมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีมีเปียหางเปียเนี่ยเป็นหางเปียหางเปียแล้วปุ๊บชิบเนี่ยสู้ได้ไงครับจุ๊บจุ่มจุ่มตรงนี้ก็พับได้งอได้มีหางเปียนะครับผม คล้ายๆพวกอ่าเนี่ยฮะเป็นอ่าดูเรียบร้อยแล้วมันก็หมุนเอาปุ๊บนะหมุนเอาปุ๊บแค่นี้เองครับแปลงร่างไม่ยากครับผมโอ้โหนี่ครับอืม เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับนี่ก็หมุนเอาฮะหางก็หมุนเอาจริงๆแล้วก็เป็นคล้ายๆหางเปียนั่นเองนะครับผมอืมนะมาลองวัดขนาดให้ดูสักนิดนะครับผมลองวัดขนาดดูสักนิดก็อยู่ที่ประมาณสักสิบเซนครับผมสิบเซนนะครับผมอ่ะก็ตัวขนาดแบบกลางๆนะอาจจะเป็นพวกเออเรียกว่าคัดเออเรียกไงฮะคาร์ดที่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับผมอืมอืมแค่นี้เองความกว้างก็อยู่ประมาณสักเจ็ดเซน สวยดีครับผมดูหน้าตาใกล้ๆครับเนี่ยทั้งสองตัวนี้ครับผมหน้าตาเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแตกต่างกับตรงหางนี่หางก็จะเป็นสีทองนี่ก็เป็นสีเงินแค่นั้นเองครับผมเนี่ยฮะหน้าตารอดีนะครับผมเนี่ยใส่หน้ากากด้วยครับผมใส่หน้ากากด้วยเท่จริงๆเลยครับนี่หางเออบัดได้หัวหมุนได้นะครับปึ๊บแล้วก็แขนก็พับได้ปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนี้เราจะเปิดโชว์เออเนี่ยเป็นผู้ร้ายก็เป็นด้านนี้ได้นะครับผมนี่เรียกว่าเออคริสตัล spark คริสตัลปั๊บนี่นี่ก็มือก็ดัดได้ก็เป็นบันใจนั่นเองครับตอนนี้เอาตรงนี้ขึ้นนะครับผมนี่ตรงนี้ขึ้นได้อีกปั๊บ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 หมุนขึ้นไปปั๊บนี่ก็จะเป็นอาวุธเสริมขึ้นมาครับผมนะแบบนี้นะครับไม่รู้จะเป็นปืนยิงเปล่าเนี่ยปุ้มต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 ุ้มเนี่ยปืนติดอกแบบนี้หรือเปล่าแล้วครับผมเออนี่หาก็ปุ๊บนี่ตีได้งับมือได้นะครับอ๋อโอเคอย่างนี้เองนะครับผมเนี่ยเราก็ปุ๊บผลักขึ้นไปได้นี่หมุนได้ปุ๊บ อ่า ฮะ ก็ตัวนี้ก็จับท่าทางง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอาวุธเป็นปืนเป็นมีดเป็นอะไรเพราะว่าเขามีอาวุธอยู่ส่วนหางอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เลยเป็นแค่นี้เองครับ นี่อาจจะเป็นพวก basic card นั่นเองนะครับคือเล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆเล่นไม่ยากนะครับผมเนี่ยเล่นไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับผมแค่นี้เองนะมือก็ดัดตามที่ใจเราต้องการนะครับอืม ตรงนี้เล็บก็เป็นพวกเล็บข่วนนะครับผมเออสวยมากๆครับผม ให้ดูใกล้ๆอีกทีครับด้านหลังไม่มีอะไรก็มีแค่นี้เนี่ยพับขึ้นพับลงแค่นั้นเองครับผมนะพับขึ้นพับลงแค่นี้เองครับผมเนี่ยปุ๊บนี่ก็เป็นอาวุธ อืมแต่สกังนะครับ อ่าอ่าแล้วแต่ว่าถ้าว่าเป็นภาคนี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมเขาจะชื่อว่านะฮะ STINGBOMB นะครับผม ลูกระเบิดมีกลิ่นเหม็นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เล่นได้ตามใจชอบเราครับผมเนี่ยจัดท่าทางเอานะครับ ส่วนของจีนนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับผมคงไม่ต้องแกะมาดูแล้วผมก็ชอบแกะแพ็คแปลกๆนะครับตรงนี้ไม่ได้แกะเลยครับเนี่ยมันติดอยู่อย่างเงี้ยครับผมติดอยู่อย่างเงี้ยนะไม่ได้แกะเลยผมว่าแปลกดีสีสันนะคงไม่มีก็ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าต่อไปไม่แน่ถ้ามีมาขายใหม่นะครับผมก็คงจะซื้อมาเล่นรวมร่างดูนะครับผมจะซื้อมาเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะมีมาขายไหมครับผมอ่าโอเคครับก็ สวยดีครับผม มีคล้ายๆเป็นสีเหลืองๆแล้วก็มีนี้ครับนี่ไม่มีอะไร ตรงนี้หมุนได้รอบตัวนะครับช่วงเอวนะครับผมผมว่าหมุนอย่างนี้มากกว่ามั้งเอออย่างนี้แบบนี้นะฮะเนี่ยบางทีเราก็หมุนไปเรื่อยใช่ไหมหมุนได้รอบตัวใช่ไหมช่วงเอวนะครับผมนี่น่าจะหมุนแบบนี้มากกว่าปุ๊บอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมปุ๊บ นี่ครับก็สวยดีครับอืมปุ๊บนี่อืม มั่นคงแน่นอนครับผมเพราะว่าตัวเขาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับผม จัดท่าทางเอา เป็นของเล่นแปลกๆอีกแบบหนึ่งนะครับผม จาก Transformer Car Robots นะครับตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็ Transformer Metal ทู นะครับผม ให้ดูความแตกต่างกันการแปลงร่างก็แค่นี้เองนะครับผมนี่ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าให้เราหมุนเอานี่หมุนขานะครับผมนี่หมุนขาหมุนขาไปหมุนขามานะครับผมหมุนแขนจบเรียบร้อยนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปแล้วครับผมตรงนี้โอ้โหสีโครเมียมสวยมากๆเลยครับผมของญี่ปุ่นนี่เขาจะทำสีสวยกับของทางฝั่ง เอช โบ หรืออเมริกานะครับผมนะฮะดังนั้นราคาแพ็คพวกของญี่ปุ่นเนี่ยจะแพงกว่าของเออทางอเมริกานะครับผมเนื่องจากว่าสีสันเขาจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับผมแต่ตัวหุ่นนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่แขนก็ยกได้แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมจัดแบบไหนแล้วก็เล่นไปจัด action ท่าทางเอาละครับอืม เออเป็นกังฟู fighting ต่อสู้ลองยืนขาเดียวด้วยครับผมยืนได้ไหมเอ่ยผม ต้องลองจัดดูนะครับผมนี่ยืนได้จริงๆครับเห็นไหมถ้าเราลองเล่นลองจัดดูก็น่าจะยืนได้ นี่ครับผมอ่ะยืนได้จริงๆนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนะก็ท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดติดตามมานะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่อลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเอาของเล่นแปลกๆมาให้ดูแล้วนะครับผมอ่าสวยดีครับของก๊อปของแท้ผมก็เล่นได้หมดนะครับว่าเป็นของเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้เราเล่นอย่างมีความสุขและสนุกก็พอแล้วครับผมอย่าคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับผมอ่า สวัสดีครับ